สวัสดีครับโป้ผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม คุกกี้รัน Kingdom นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกคู่ต่อสู้ในโหมด พี วี พี หรือโหมด Arena กันว่าเออเวลาเราเจอคู่ต่อสู้พลังเท่านั้นเท่านี้เนี่ย เราควรจะกดสู้ไหม หรือเราจะเช็คได้ยังไงว่า ไอ ดี เราเนี่ยจะสู้กับพลังทีมแบบไหนผ่านนะครับ ผมขอแนะนำร้านรับเติมเกม Cookie Run Kingdom CookieLand Shop รับเติมแพ็คในเกม Cookie Run Kingdom ถูกกว่าเติมเงินเองปลอดภัยแน่นอนผมรับประกันให้นะครับ ผมเติมกับทางร้านไปบ้างแล้ว ถ้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์เพจเนี่ยของทางร้านอยู่ใต้คลิปได้เลย สามารถกดเข้าไปพูดคุยสอบถามหรือติดต่อสอบถามได้เลยครับ อย่างแรกเลยครับ ผมอยากให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าคุกกี้ในเกมนะครับแต่ละตัวเนี่ยถึงแม้ว่าจะเลเวลเท่ากัน ดาวเท่ากัน ใส่ท็อปปิ้งคล้ายๆกันเนี่ยแต่พลังแต่ละตัวจะไม่เท่ากันนะผมจะยกตัวอย่างให้ สมมติว่าตัวแวมไพร์ ไอ ดี ผมเนี่ยมันพลังอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น แต่สมุนไพรเงี้ยพลังอาจจะ สามหมื่น แต่ทับทีมอะไรเงี้ยด้วยเลเวลเท่ากันด้วยท็อปปิ้งเท่ากันแบบที่เลเวลห้าสิบอะไรประมาณนี้มันอาจจะอยู่ที่พลังประมาณ สามสี่หมื่นเท่านั้น ฉะนั้นสมมุติถ้าเราใส่ทับทีมเข้าไปในทีมนะครับ
그분을 위해 싸우 리.
หรือเราเจอเจอทีมที่มันมีทับทีมเนี่ยแสดงว่าพลังที่เราเห็นนะครับเป็นพลังที่ดู drop ลงมาแล้วนะครับ ฉะนั้นเวลาเราดูนะครับผมอยากให้เราเข้า ไอ ดี เราเองใช่ไหมครับ แล้วเวลาเราลง พี วี พี เนี่ยมันจะมีขึ้นอยู่ว่าเออเราใช้ห้าตัวอะไรในทีมเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราลองสลับตัวสลับใส่ว่าเออถ้าเราใส่ตัวนี้พลังมันจะประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเราเจอทีมประมาณเนี้ยพลังมันจะประมาณเท่าไหร่ สมมุติว่าอย่าง ไอ ดี นี้นะครับพลังทีมหลักเนี่ยของเขาจะอยู่ที่
아,귀 찮 아.
สามแสนสองพัน ใช่ไหมครับ
꼭 싸워야 돼?
แต่มันไม่ใช่ว่าถ้าคุณ พี วี พี แล้วเอ้ยเจอทีมที่พลัง สองแสนเจ็ดหมื่น สองแสนแปดหมื่น แล้วจะโจมตีได้ทุกคนจะตีได้ทุกคน เพราะว่าอะไรเพราะว่าสมมุติถ้าเป็นทีมแบบเลเวลเท่าๆกันเลยนะหมายถึงว่าเลเวลห้าสิบทั้งทีม แต่เป็นสมุนเป็นทัพทีมอะไรเงี้ย
주술이 우리를 보호할 거 예요.
พลังทีมเนี่ยอาจจะเหลือที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ฉะนั้นถ้า ไอ ดี เนี้ยจะไปตีให้แล้วแบบให้ให้ชนะชัวร์ๆหรือสู้ได้ในระดับหนึ่งอ่ะควรจะเป็นคนที่พลังเนี่ยประมาณ สองแสนห้าหมื่น ลงไป ถ้าเจอมากกว่า สองแสนห้าหมื่น เนี่ยเราอาจจะเลี่ยงๆไว้ก่อน ถามว่าทำไม เพราะว่าใน พี วี พี เนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าคนที่เขาปิดตัวสุดท้ายไว้เนี่ยเขาใช้เป็นแวมไพร์หรือทับทีมหรือตัวอื่นๆนะครับผมนะอ่าคือเวลาเราดูเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเวลาเรากด rank พี วี พี ถ้าเราอยู่ rank เริ่มสูงๆหน่อยเนี่ยมันจะมีเรื่องของการปิดไม่ให้โชว์ตัวคุกกี้ที่ทีมเราใช้ในทีมป้องกันนะครับ อย่าง ไอ ดี เนี้ยก็จะปิดสองตัวหลังไว้ก็คือสมุนไพรกับแวมไพร์เออและเรื่องเรื่องค่าพลังทีมเนี่ยผมอยากให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือเราดู top serv อะครับ top serv เนี่ยก็คือทุกคนเนี่ยก็คือพลังตันทุกตัวเลเวลตันทุกตัวแต่สังเกตไหมครับว่าทำไมพลังไม่เท่ากัน เพราะว่าแต่ละคนใช้ทีมไม่เหมือนกันอย่างอันดับห้าครับที่ใช้โปรไฟล์เป็นรูปดาร์คช็อกโก้เนี่ยก็จะเป็นทีมสมุนไพรแล้วก็แวมไพร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นทีมที่พลังเยอะมากจะอยู่ที่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่น แต่กับการอย่างเจ้าตัวอันดับสี่นะครับคุณมิโนรุเนี่ยพลังทีมมัน สามแสนสี่หมื่น ก็จริงนะครับแต่เขาอยู่อันดับ rank กว่าสูงกว่าเนี่ยไม่ใช่ว่า ไอ ดี เขาอะเวลน้อยกว่านะ แต่ตัวที่อยู่หลังสมุนไพรเนี่ยจะเป็นคุกกี้ทับทิม พลังเขาก็เลยน้อยกว่านะครับผมน่าสังเกตไหมครับ คือมันเวลตันเท่ากันแต่พลังไม่เท่ากัน มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพลังหลอกอะครับ บางทีมใส่ทับทิมอะไรเงี้ยพลังก็จะดูหลอก แล้วก็จะมีอีกเคสหนึ่งก็คือเป็นทีมที่ใช้ทีมคุกกี้กล้าหาญนะครับ ก็นอกจากลองใส่ตัวฮิลสองตัวแล้วเนี่ย สมมติถ้ากรณีเล่นทีมแวมไพร์เนี่ย ให้เราลองจัดทีมกล้าหาญด้วยว่าเออถ้าเราใช้ทีมกล้าหาญเนี่ย พลังทีมเราจะอยู่ที่ประมาณไหนนะครับผมเนี่ยอ่ะสมมติผมลองจัดปุ๊บ เจ้าป่าเจ้าป่ามาแทนตัวนี้ ทีมกล้าหาญเนี่ยมีดาร์กช็อคใช่ไหมอ่ะแล้วทีมกล้าทีมกล้าหาญมาแล้วแต่ว่าจะปรับยังไงเนาะอ่ะดาร์กช็อคแทนตัวนี้กันอ่ะสมมติเป็นทีมที่ไม่ใช้ตัว heal เนี่ยอ่ะสมมติถ้าเป็นกรณี ไอ ดี เนี้ยจัดเป็นทีมกล้าหาญเนี่ยพลังจะอยู่ที่สองแสนหนึ่งนะครับฉะนั้นถ้าเราเจอทีมสาย stun ที่เป็นกล้าหาญแล้วเราดูดูแล้วก็รู้แหละว่ามันทีม stun แน่ๆแล้วพลังเกินสองแสนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ควรไปเสี่ยงเพราะว่าเท่ากับว่าทีมเขาของแน่นกว่าเรานะครับอันนี้คือวิธีการดูแบบคร่าวๆเลยนะครับเนี่ยสมมติว่าอันอันเนี้ยครับ diamond หนึ่งคนเนี้ยสามแสนหนึ่งผมลองเช็คเช็คเช็คเทียบก่อนนะครับเนี่ยเขาใช้เป็นเอ่อชะเอมสี่ดาวแต่เลเวลสี่สิบเก้าคนนี้น่าจะเป็นทีมแวมไพร์เหมือนกับผมแต่พลังเขาสูงกว่าฉะนั้นผมก็จะไม่ตีเขานะครับแต่คือถ้าตีก็มีสิทธิ์ลุ้นเพราะว่าพลังต่างกันแค่หลักหมื่นอะไรเงี้ยมีสิทธิ์ลุ้นชนะอยู่แล้วแต่จังหวะแล้วแต่ท็อปปิ้ง สมมุติอย่างคนนี้ครับอ่าเนี่ยคนชื่อเว็บเนี่ยนะครับ คนนี้เนี่ยเอสเปรสโซตันดาร์กช็อคสี่สิบแปดศูนย์ไพเลเวลห้าสิบสองดาวคนนี้น่าจะเป็นทีมแวมไพร์เหมือนกันเพราะว่าของเท่าๆกับ ไอ ดี เราหมายถึงว่าเราต้องเทียบกับ ไอ ดี เราเองนะคือ ไอ ดี เราเนี่ย full team เราจะเป็นพลัง สามแสน ใช่ไหมครับอ่ะผมจะกดให้ดูอีกทีหนึ่ง จะเห็นภาพง่ายๆเนี่ย full team เราพลัง สามแสน เลเวลห้าสิบสี่ตัวใช่ไหมครับมาเจอคนนี้เนี่ยพลัง สองแสนแปด เฮ้ยดูเช็ควิเคราะห์กันเลยนะคิดวิเคราะห์แยกแยะก่อนเลยคนนี้มีดาร์กช็อคสามดาวอันนี้คือดาร์กช็อคเราโหดกว่า S เราเท่ากันสมุนไพรเขาเลเวลห้าสิบเราสี่สิบเก้าแต่ดาวเราเยอะกว่าดาวเท่ากันแต่สองตัวเขาปิดไว้เนี่ยมันเป็นไปได้ยากที่เขาจะเป็นทีมทัพทีมฉะนั้นคนนี้น่าจะเป็นทีมแวมไพร์เหมือนกันเราก็สามารถกดตีได้เลยนะครับ หรือเราจะดูจากเวลสมบัติประกอบด้วยก็ได้นะครับอันนี้คือวิธีการดูคร่าวๆว่าเราจะตีใครไม่ตีใครแต่ตามจริงเนี่ยถ้าไม่ไม่ซีเรียสมากผมแนะนำว่ารอ refresh เอาดีกว่านะครับแต่แบบบางคนอาจใจร้อนแบบซื้อแพ็คตั๋วมา <laughs> ตัวเยอะแล้วอยากตีเลยอะไรเงี้ยก็ใช้ trick เนี้ยเสริมในการเช็คพลังได้ก็คือสมมติถ้าผมเลือกจะตีคนเนี่ยอย่างผมสรุปอีกทีหนึ่งนะจากที่ผมลองไปเนี่ยถ้าผมเจอทีมสาย stun เนี่ยทีมสาย stun ดูยังไงก็คือทีมสาย stun เนี่ยมันจะมีตัวที่อยู่หน้าดาร์คช็อกโกอีกตัวหนึ่งอะครับอ่าเนี่ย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 ดู format ก็ได้สมมติถ้าผมตั้งเป็นกล้าหาญให้เราลองตั้งเองก็ได้นะครับสมมติถ้าผมตั้งเป็นกล้าหาญอยู่ในทีมเนี่ย เนี่ยกล้าหาญมันจะอยู่หน้าดาร์กช็อคนะครับถ้าเขาปิดตัวที่อยู่หน้าดาร์กช็อคไว้อะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้าหาญนะอ่าถ้าเราเห็นถ้าเห็นมีคนที่มันปิดถ้าเห็นคนที่มันปิดตัวแรกและตัวท้ายและสามตัวกลางเป็นดาร์กช็อคเป็นเอสเปรสโซอีกตัวหนึ่งแล้วแต่เขาจะใช้เนี่ยก็มีสิทธิ์สูงมากที่เขาจะเป็นทีมกล้าหาญนะครับแล้วก็เออทีมกล้าหาญเนี่ยตามจริงมันจะมีท้ายแบบที่ลองใช้เชอร์รี่ด้วยใช่ไหมก็ลองเช็คอีกทีเพื่อความชัวร์ก็ได้อ่ะสมมติถ้าเป็นกรณีทีมเชอร์รี่เราใส่เชอร์รี่ไปในทีม อ่านี่ครับ พลังเราก็จะแค่แสนแสนห้าใช่ไหมครับอ่าถ้าเราจะเห็นทีมที่แบบเออแม่งเปิดเปิดเชอรี่ไม่ก็เจ้าป่าไว้ตัวหนึ่งอ่ะแสดงว่าอีกสองตัวเขาน่าจะเปลี่ยนเป็นกล้าหาญหรือเจ้าป่าถ้าเขาพลังแบบว่าสองแสนอะไรเงี้ยเท่ากับว่าทีมผมเนี่ยอาจจะตีแล้วไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า เอส กับดักเขาก็น่าจะเวลเยอะอะไรประมาณนี้ก็ให้กากาเอานะครับย้ำอีกทีว่าเวลาเราดูทีมที่เราจะตีครับอย่าดูที่ค่าพลังอย่างเดียว เราต้องดูด้วยว่าเราต้องเดาก่อนว่าเขาจะใช้อะไร เขาน่าจะใช้ทีมอะไรแล้วเรามา ดูว่าเอ้ยทีมนี้ถ้าเราใช้เหมือนกันอ่ะพลังเราจะประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราสูงกว่าเราตีได้เลยนะครับฉะนั้นต้องลองนะครับแต่ละ ไอ ดี มัน test ค่าพลังไม่เหมือนกันนะครับผมอย่าเพิ่งให้โดนเรื่องของค่าพลังหลอกต้องสังเกตดูดีๆนะครับแล้วผมก็จะอ่ะกลับไปใส่ทีมหลักเหมือนเดิมประมาณนี้นะหวังว่าคลิปนี้น่าจะช่วยได้ <laughs> ไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าเห็นซีซั่นที่แล้วเนี่ยเออติดกันเยอะเรื่องของไม่สามารถขึ้น Master ได้ก็ซีซั่นนี้ก็มีเวลาให้เล่นเยอะก็รีบๆเล่นกันไว้อย่าง ไอ ดี นี้ก็ใกล้ขึ้นเอ่อ Master แล้วนะครับตอนนี้ก็จะขึ้น Diamond หนึ่งแล้วประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยหรือถ้าใครมี trick เสริมเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับส่วนเรื่องของการที่จะมีคนอื่นมาตีเราอันนี้ไม่มีอะไรมาห้ามได้นะครับถ้าคนมาจะตียังไงก็ตี <laughs> โอเคไว้เจอคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ